จะมีคนจองล่วงหน้าอยู่ นะคะมันจะจะมันจะ มีคนจองเยอะนะคะ ตอนนี้เราคิดว่าทางใต้เราเนี่ยหรือภาคจังหวัดต่างๆเนี่ยควรจะมีการอบรมเรื่องความรู้เบื้องต้นด้วยนะคะเออทางใต้ไม่ไม่ต้องขึ้นไปที่กรุงเทพนะคะเพื่อที่จะอบรมเราจะจัด นะคะทีมงานที่จะมาอบรมเรื่องความรู้เบื้องต้นอันเนี้ยเป็นเหมาะกับที่ท่านที่จะเริ่มการส่งออกนะคะควรจะรู้เพราะอาจารย์ก็จะสอนหลายหลายเรื่องเลยเรื่องของการ แอล ซี เรื่องของการ จดทะเบียนเรื่องของสินค้าลานนะมีอาหารยามาด้วยเรื่องการเกษตรเรื่อง อย.นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรนี้ดีมากถ้าท่านใดสนใจกรอกลงชื่อไว้ก่อนนะคะเราจะรู้ว่า ถ้าภาคใต้นี่สนใจแค่ไหนเราจะดึง ให้เขาเนี่ยมาอบรมให้กับเราทางทางภาคใต้โดยที่ไม่ต้องไปขึ้นไปกรุงเทพนะคะก็ท่านสนใจก็สามารถกรอกได้นะคะ แล้วก็ความรู้เบื้องต้นในการประกอบอันนี้คือทางภาคต่างๆนะคะ ภาคตะวันออกภาคใต้ก็มีแล้วนะ Smart Exporter Smart Exporter เนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะคะคืออันนี้ผู้ขายเนี่ยสามารถที่จะไปขายงานครั้งที่แล้วที่ผ่านมาไปขายงานที่มาเลเซีย งาน งาน Thailand Week นะคะ มีผู้ประกอบการขาย ปูกระป๋องอย่างเงี้ยขายดีมากแล้วก็ได้ เอเย่นต์ตัวแทนผู้แทนการค้านะคะ อันนี้ น่าสนใจแล้วก็โครงการต้นกล้าทูโกเราเพิ่งจัดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็ตามภาคต่างๆก็จะมีการจัด นะคะ ท่านสามารถ ส่ง กรอกหรือว่าทิ้งนำบัตรไว้ได้นะเรามีโคเราเรามี สัมมนาอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเชิญชวนท่านได้นะคะ นะโครงการต้นกล้าทูโกนะที่สุราษฎร์ร่วมกับหาดใหญ่นะคะช่วยกันจัดและการสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีการจัดสัมมนาเรื่อง Marketing in Fair นะในเรื่องการออกแบบตกแต่งแฟชั่นนะคะ ออกแบบเสื้อผ้าหรือ หรืองานหรือสินค้าอื่นๆด้วยนะคะก็มีการให้ผู้ประกอบการเนี่ยผู้มีผู้เชี่ยวชาญนะคะมา ให้ความรู้ผู้เชี่ยวชาญที่ออกนักดีไซเนอร์ดังๆอ่ะมาช่วยออกแบบ สินค้า แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะออกแบบ แล้วไปเอาสินค้าที่ตัวเองออกแบบเนี่ยไปงานในงานบิ๊กบิลก็คืองานแฟชั่นซึ่งก็ขายได้ดีมากนะมีผู้ส่งออก มีผู้นำเข้าสนใจนะคะ คืออาจารย์เนี่ยเขาก็จะให้ให้พวกท่านออกแบบในสินค้าของพวกท่านแหละท่านเอามาสองชิ้น